สวัสดีครับ พบกับ DreamCraft Channel วันนี้ผมน้าบอยอาตมา หลังจากไม่ได้พบกันมานาน กลับมากับการเปิดตัวยี่ห้อใหม่ของทาง DreamCraft นั่นคือโมเดล KINETIC ไปดูกันครับ สำหรับโมเดล KINETIC ที่ทาง DreamCraft นำเข้ามาใหม่นี้นะครับ KINETIC ถือว่าเป็นน้องใหม่ของวงการโมเดลยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่ารายละเอียดและคุณภาพถือว่าไม่เป็นน้องใหม่เลยสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ โมเดลที่มีทั้งเครื่องบินแล้วก็ยุทธยานยนต์ แล้วก็สำหรับคอตัวไทยที่สรรหากันตัวที่ประจำการในกองทัพไทยนะครับ หลายตัวทีเดียวที่ KINETIC ออกมาให้เราเล่น ลูกรอกหรือ decal ที่ KINETIC ให้มาอย่างไม่จำกัดนะครับ อาวุธพวกจรวดเรดาร์พวก อุปกรณ์ที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ย KINETIC ให้มากันเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวดียังไง เดี๋ยวเราลองไปเปิดกล่องบางกล่องดูกันครับ มาเริ่มกันโมเดลตัวไทยกันก่อนดีกว่านะครับ ที่บรรดา modeler ชาวไทยเนี่ยอยากได้กันมากนะครับ ตัวประจำทานตัวไทยก็ อย่าง F5A นะครับ ที่ประจำการในกองทัพไทยนะครับ F16 นะครับ ถ้าเป็นกองทัพเรือก็ Harrier นะครับ ทั้งตัว ที่นั่งเดี่ยว แล้วก็ ตัว 2 ที่นั่งนะครับ Alpha Jet นะครับ ที่ประจำการอยู่ที่อุดรนะครับ แม้แต่ตัวที่ประกบการ ปลดประจำการไปแล้วอย่างแท็กเกอร์นะครับ ก็มีมาให้เล่น เดี๋ยวเราลองบางตัวมาให้พวกเราดูกันดีกว่า ไปกันครับ มาเริ่มกับตัวแรกก่อน เครื่องบินอมตะของกองทัพอากาศไทย นั่นคือ F5A นะครับ F5A กล่องนี้นะครับ มาแบบน่ารักน่ารักเลยอ่ะ ผมแนะนำสำหรับ น้องใหม่ๆที่เริ่มต้นเลยนะ เพราะว่าชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยให้คุณภาพมาค่อนข้างดีมากเลย นะครับ สิ่งที่ อยากจะให้ดูสำหรับ KINETIC นั่นคือ decal นะครับ decal ของ KINETIC เนี่ย จะเป็นของยี่ห้อคาโตกราฟนะครับ ที่พวกเรา ขึ้นชื่อกันมากเลยเรื่องคุณภาพของ decal ยี่ห้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยจะแตก แล้วก็มีความเหนียวมากกว่าเราจะเซตตัวบนโมเดลที่เราทำเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยงกเลย decal มาให้แบบเต็มๆเลยนะครับ มี PE เล็กๆด้วยมาให้นะครับ คุณภาพครับกล่องนะครับ แล้วก็สำหรับ ตัวไทย ตัวเนี้ย ที่ทำไมผมบอกอยากให้เริ่มให้น้องๆมือใหม่เริ่มจาก F5 คือว่าการทำสีของเขาเนี่ย F5 ตัวไทยเราเนี่ยเป็นสีเงินเลยนะครับทั้งตัว แล้วก็มาดูคู่มือกันนิดนึง คู่มือ Kinetic เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นคือการบอกชาร์ตสีของ Kinetic เนี่ยจะบอกมาให้ทุกยี่ห้อเลยนะครับบอกมาทั้งนะวาอาโมวาเลนโจ นะครับ ตัวมิสเตอร์คัลเลอร์ที่ขายเยอะในบ้านเราของสี tamiya แล้วก็ฮัมโบที่อยู่ในยุโรปนะครับ คู่มือนะเต็มๆเลยเป็นเล่มนะครับ สบายมากสำหรับพวกเราแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ Kinetic ให้ อุปกรณ์มาค่อนข้างครบครันนะครับตัวนี้ถังน้ำมัน มาแบบสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนั่นคือ F16 ครับมาดูกล่องต่อไป สำหรับถ้าเราพูดถึงกองทัพไทยแล้วเนี่ยคงจะไม่พูดถึง F16 คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ F16 ของบ้านเราเนี่ยมีประจำการถึง3ฝูงนะครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวแรกก่อนนะครับทำไมผมหยิบกล่องนี้มาให้เพราะว่าตัวนี้เป็น F16A บล็อก15ซึ่งบล็อก15เนี่ยมันประจำการในบ้านเราเลยในฝูงที่โคราชแล้วก็ฝูงนครสวรรค์นะครับ มาดูด้านในกัน Kinetic ให้มาแบบเต็มๆนั่นคือชุดอาวุธนะครับ Kinetic ไม่หวงเลย นะครับถ้าบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อเพิ่มเอา นะครับมาแบบแน่นๆกล่องเนี้ยนะพวกเราดูแล้วกันนะครับ ส่วนของ F16 เนี่ยเดี๋ยวจะแยกส่วนของที่นั่งด้านหน้ามาให้ครับชิ้นส่วนทำให้เราสามารถทำได้หลายรุ่นในบางกล่องนะแต่กล่องนี้ทำตัว A ก็คือตัวที่นั่งเดี่ยว นะครับ แผงเต็มๆเลยนะครับ นี่อาวุธและถังน้ำมันนะ decal ที่ผมบอกแล้วว่าเป็นของคาโตกราฟนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย สำหรับ Kinetic เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะบอกเลยว่า decal ที่เขาให้มาเนี่ยมันทำฝูงไหนได้บ้างนะของชาติใดได้บ้างขอโทษนะครับ คู่มือนะครับเหมือนกันเป็นเล่มแล้วก็ที่ถูกใจผมอีกอย่างหนึ่งคือ นี่เลยมักจะบอกว่า เครื่องบินรุ่นนั้นน่ะ ติดอาวุธยังไงนะครับบางทีเราต้องไปหาข้อมูลว่าอุ้ยเอาจรวดมาเราจะไปติดตรงไหนติดได้กี่นัดนะครับ Kinetic ค่อนข้างจะทำคู่มือมาให้เราดูได้ดีๆมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นชาร์ต การทำสีนะครับส่วนด้านในเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายแหละสำหรับมือโปรทั้งหลายคนต่อนะครับ ทำได้ ครับอันนี้ ตัวแรกฝูงแรกที่ผมจะแนะนำกล่องอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวคงจะไม่ได้เปิดกล่องแต่จะแนะนำว่าถ้าเกิดท่านใดต้องการทำตัว ADF หรือฝูงดาววิ่งที่ประจำการที่โคราชเนี่ยก็ใช้กล่องนี้ได้เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างจะตรงกับตัว ADF ที่มีเรดาร์ด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงฐานตรงนี้จะเป็นรอยนูนนะครับก็สามารถไปทำได้เลยครับก็ใช้กล่องนี้ตัวนี้กล่องนี้โดดเด่นมากเลยครับทำด้วยได้ทั้งรุ่น A และรุ่น B ก็คือสามารถทำตัวนี่ดั้งเดี่ยวหรือ2ที่นั่งได้เลือกทำได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ดูอันนึงกล่องนี้ นอกจากเอาไปตามตัวไทยที่ว่าแล้วเนี่ย สิ่งที่ Kinetic แบบไม่งกเลย นะครับนั่นคือ decal นะครับ เห็นเลยเนี่ย นะครับ1แผง2แผง นะครับ3แผงอันนี้แผงนี้เป็น decal สำหรับชุดอาวุธนะครับ แล้วก็ stencil นะครับจะเห็นว่า Kinetic ไม่งกเลยเรื่อง decal แล้วก็เป็น decal ของ คาโตกราฟนะครับ เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกัน พูดถึงทอไปแล้วเราก็ต้องไปพูดถึงภาคทลกันบ้าง นะครับ Harrier หนึ่งเดียวของประเทศไทยสำหรับเครื่องบินที่ขึ้นลงทางดิ่งประจำการอยู่บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับก็แนะนำ2กล่องนะครับจริงๆของ Kinetic เนี่ย มีอยู่อีกกล่องหนึ่งก็สามารถมาทำตัวไทยได้นะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็คือตัวที่นั่งเดี่ยวกับตัว2ที่นั่งนะครับ ตัวที่นั่งเดี่ยวเนี่ยก็ AV8 นะครับแต่ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะต้องแปลงพวงหางนิดนึงแต่ไม่ต้องไปหาที่ไหนเขามีมาในกล่อง นะครับ เห็นเลยนะครับ Kinetic นะ อย่างที่บอกว่าต้องไปหาพวงหางกันมาแปลงสำหรับเมื่อก่อนนะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ Kinetic ให้มาทั้งสองหางเลยนะครับหางที่ไม่มีตัวจับเรดาร์ด้านหลังกับตัวที่มีตัวจับเรดาร์ด้านหลังซึ่งตัวไทยเราก็ต้องใช้ตัวจับเรดาร์ด้านหลังนะครับส่วนท่านใดอยากได้ตัว2ที่นั่งนะครับ ก็ กล่องนี้เลย แต่ตัว2ที่นั่งเนี่ยไม่ต้องไปดูอื่นไกลเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเครื่องหมายทอไทยเราไหมอ๋อขออภัยของทรไทยเราไหมนะครับ ตัวนี้ ติ๊กเกอร์ด้านในให้ตรงตัวมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น2ที่นั่งนะครับตัวหางจะยาวหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครจะทำตัวไทยเนี่ยคงต้องบอกเลยว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง นะครับ เห็นไหมติ๊กเกอร์ราชนาวีมาเลยพร้อมธงช้างนะครับตัวนี้ไปตรงตัวไทยเลยแล้วก็ ในกล่อง มีพีมาด้วยนะครับใช้จากส่วนไหนเดี๋ยวก็ไปดูครับ นะ ก็แนะนำเลยกล่องนี้นะครับ คู่มือ เป็นเล่มมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Kinetic นะโอเคเดี๋ยวไปดู ตัวต่อไปกัน นอกจากตัวไทยแล้วเนี่ยสำหรับตัวอื่นๆของ Kinetic เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ชอบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านหลังนะครับยังเห็นนะเครื่องบินอเมริกาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ F-104 ในตำนานออกมาเกือบทุกรุ่นนะครับเดี๋ยว ตัวนี้นะครับค่ายรัสเซียก็มีมาให้เราเล่นด้วยสำหรับซู33นะครับตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวดูด้านในกัน นะครับ เหมือนเดิมนะครับลูกรอกคาโตกราฟ มีการันตีมาหน้ากล่องเลยนะครับชิ้นส่วนผมไม่ต้องพูดกันแหละสำหรับยิ่งสเกล1:48ด้วยใหญ่โตมโหฬารนะครับลำนี้แต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูสำหรับลำนี้นอกจากชิ้นส่วนจะเยอะแล้วเนี่ยนะครับ มีมาแปลกๆมาเป็นกล่องนะครับเปิดกล่องนี้ดูของดีอยู่ในนี้ อะไรเอ่ย แกะให้ดู นั่นคือ ท่อท้ายเครื่องยนต์นะครับ ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยสำหรับตัวนี้ ของซูเนี่ยทำมาสวยมากเลยสองข้างนะครับแล้วก็ใส่กล่องมาให้เราอย่างดีเลย อีกกล่องนึงอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงกล่องยาวๆเนี่ยกล่องยาวๆเนี่ยอย่างที่บอกว่า Kinetic ไม่ค่อยงกอาวุธ แล้วสำหรับท่านที่ เห็นไหมครับ สำหรับท่านที่ไม่ค่อยอยากต่ออาวุธ Kinetic ผมเพิ่งเคยเจอยี่ห้อนี้แหละที่ทำมาเป็นตัวเลยนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับให้มา เต็มๆเลยเนี่ย อยู่ในนี้นะครับก็ฝาก Kinetic ไว้ใน อ้อมใจเลยสำหรับนี้ กล่องนี้ PE นะครับ สวยมาก ตอนนี้เป็น ชุดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ decal นะครับอันนี้ค่ายรัสเซียก็ decal อาจจะไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูช่วงท้ายกันไปดูครับ สำหรับ KINETIC เนี่ยนอกจากเครื่องบินในสเกล1:48 ที่ค่อนข้างจะออกมาให้เราเล่นเยอะหลายรุ่นแล้วเนี่ยนะครับ 1:72 ก็มีนะครับตัวนี้เป็นโดรน MQ9 เจ้า Predator เนี่ยที่หลายคนอยากได้นะครับก็มีออกมาให้เราเล่นกันสำหรับสเกลใหญ่ๆอย่าง1:24 นะครับกล่องหนาๆเนี่ย ก็มีให้เราเล่นกันนะครับ แล้วก็ยุทธยานยนต์ บางตัวนะครับก็มีมาให้เราเล่นกันใน1:35 นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ฝาก Kinetic ไว้ให้พวกเราลองดูลองเอาไปเล่นเอาไปทำกันดูนะครับแล้วจะรู้ว่ามันดีแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ครั้งหน้ามีอะไรก็ฝากติดตามสำหรับ DreamCraft Channel สำหรับท่านที่ต้องการสินค้าก็สามารถ ติดต่อได้ทาง DreamCraft ทั้งหน้าเพจ Facebook ทางช่องทาง LINE ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมเรามาดูกันว่าซื้อของกับทาง DreamCraft เราเนี่ยดียังไง ช่องทางการซื้อนะครับมี 3 ช่องทางด้วยกัน ทางแฟนเพจ DreamCraft ทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada แล้วก็ตอนนี้มีมาใหม่คือมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับผม ส่วนสินค้าของเราถ้าซื้อแล้วหลังจากทีมงานเช็คก่อนส่งแล้ว ถ้าส่งไปแล้ว part ไม่ครบมีปัญหาอะไรพวกนี้เราสามารถเคลมฟรีได้เลยเนาะโอเคฝากด้วยนะครับผมช่องทางนี้เลย โอเคครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ